ปิดปาก หัวหน้าบอกฉัน
อ่าทุกคนหันหน้ากลับมาทางบทปฏิบัติการสุดท้ายนะครับ วันนี้จะเป็นบทปฏิบัติการเรื่องการรับกลิ่นหรือประสาทรับกลิ่นอ่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปทำกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวครูเก่งฝากใบงานให้ครูแอมไว้ก่อน เดี๋ยวจะบอกครับอ่ะขยับลงไปหนึ่งช่อง อ่าโอเค ผมขยับลงไปหนึ่งช่องนะครับ ถามครูเก่งถามหน่อยแล้วว่า ถ้าใครตอบได้ให้ยกมือก่อนนะ แล้วถ้าครูเก่งเรียกให้ตอบนะ เออทุกคนครับ ทุกคนครับ ทุกคนครับ การรับกลิ่นเราต้องใช้อวัยวะส่วนไหน ในการรับกลิ่นจมูกจมูกเรามีกี่รู สองรูนะครับ ในการรับกลิ่นเราจะใช้ประสาทสัมผัส หรือส่วนที่เราเรียกว่าการรับกลิ่นนะครับ ซึ่งการรับกลิ่นกลิ่นสามารถเกิดได้อยู่สองแบบนะ เป็นกลิ่นที่เกิดจากธรรมชาติโอ้ยกตัวอย่าง มะนาว มะนาวมีกลิ่นไหม มีมีกลิ่น มะนาวมีกลิ่นอยู่ตรงไหนครับ อ่าลองเอาไปอ่ามะนาวเอามะนาวนะ อ่าเอาไปครูเก่งถามว่าเราอยากได้กลิ่นของมะนาวเราต้องทำยังไงครับ บีบตรงบริเวณผิวเขาจะมีน้ำมันออกมาใช่ไหมอ่ะพัฒนันพัฒนันแบ่งให้เพื่อน แบ่งให้เพื่อนดมอ่าทุกคนจะได้สัมผัสกลิ่นอ่ากลุ่มนี้จะเป็นนะครับกลิ่นส้มนะครับเจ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 นั่งนิ่งๆอ่าให้บีบบีบให้บีบบีบก่อนบีบบีบนิดนึงเอามือกลึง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 กับพื้นมันจะมีน้ำมันออกมาอ่า กลิ่นของ น้ำมันเขาเรียกว่าเป็นน้ำมันหอมระเหยนะครับ อันนี้เกิดขึ้นเอง ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนส่งให้ครับ อ่าใบมะกรูดก็เหมือนกันใบ ส้มก็เหมือนกันจะมีกลิ่นใช่ไหมครับตะไคร้มีกลิ่นไหม ตะไคร้มีกลิ่นเนาะข่ามีกลิ่นไหม มีกลิ่นเนาะดอกกุหลาบมีกลิ่นไหม มีกลิ่นเนาะแล้วกลิ่นเอามาช่วยทำยังไง กลิ่นเอามาปรับอากาศให้มันหอมขึ้น กลิ่นบางประเภทก็เป็นกลิ่นที่เกิด เขาเรียกว่ากลิ่นฉุนทำให้รู้สึกว่าไม่สมควรเลยอะไรบ้างที่เป็นกลิ่นฉุน กลิ่นควันใช่ไหมครับ เอ่อกลิ่นอุจจาระเหม็นใช่ไหมเวลาเข้าห้องน้ำกลิ่นปัสสาวะมีกลิ่นไหม มีเนาะอ่าวันนี้นะครับในแลบอ่าในแลบเดี๋ยวครูเก่งจะตั้งตรงนี้ไว้นะอ่าเดี๋ยวจะบอกเออลืมไปกลิ่นอีกประเภทหนึ่งอันนี้จะเป็นกลิ่นที่ได้จากการสังเคราะห์ก็คือกลิ่นของกาแฟนะครับอ่าลองดมให้ให้ดมเฉยๆนะเวลาดมอย่าดมโดยตรงให้เอามือปัดปัดกินให้ให้เอาเอามือปัดปัดกินอ่าแบ่งแบ่งเวลาเอากัดให้เอามือปัดปัดไม่ใช่ดมโดยตรงเออให้มือปัดปัดเออแอะแอะอย่าอย่าดึงกันแบ่งกันแบ่งกัน ฮะ ไม่กินไม่ได้กาแฟเด็กกินไม่ได้นะครับเพราะมันจะทำให้หัวใจสั่นอ่ะขอลูกมะนาวคืนขอส้มคืนอ่าขอมะนาวคืนส้มคืน อ่านะครับ เออหอมไหม กินกินกาแฟเป็นกลิ่นอโรมานะครับกลิ่นกาแฟเป็นกลิ่นอโรมา ที่ทำให้เกิดความผ่อนคลายอ่ะ อ่ะขอคืน เด็กๆครับขอคืนครับ อ่ะครูเก่งขอคืนครับ เร็วๆลูกเอาเร็วๆวันนี้เราจะมีการทำปฏิบัติการสุดท้ายแล้ว ทำไมไม่เอามาครับ หืมทำไมผมไม่เอาดินสอมาล่ะครับ อ่าคราวนี้ ให้ทุกคนดูในใบกิจกรรม นะครับใบกิจกรรมเขาบอกว่า เด็กๆครับปิดหู ปิดหู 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 ปิดตา ปิดปาก นิ่ง อ่าเดี๋ยวครูเก่งจะอธิบายนะว่าวันนี้หนูจะทำอย่างไรอ่าเดี๋ยวครูเก่งจะให้ครูแอมสาธิตนะครับวันนี้ครูเก่งจะให้ครูแอมนะครับ รับ กระดาษกรองนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากระดาษกรองนะ กระดาษกรองจะทำหน้าที่ดูดซับนะครับครูเก่งจะให้กระดาษกรองครูแอมหนึ่งชิ้นคราวนี้ครูเก่งก็จะให้ครูแอมดูดสลิงดูดสลิงนะครับในการดูดสลิง วิธีการใช้นะ หนึ่งเราต้องบีบให้มันอยู่ไปอย่างนี้นะสองจุ่มลงไปสามเราก็จะใช้นิ้วเนี่ยค่อยๆดัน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 จนกระทั่งเราได้ปริมาณน้ำถ้ามันเกินมาทำยังไงให้บีบลงไปนะครับคราวนี้ครูเก่งก็จะให้ครูแอมหนึ่งสลิงคราวนี้ครูแอมก็จะต้องหยดน้ำลงในกระดาษ อ่าหยดหนึ่งหยดก่อนแล้วครูแอมก็เอามาดมก่อนว่าได้กลิ่นไหม อ่าถ้าไม่ได้กลิ่นหยดเพิ่มอีกหนึ่งหยด เออหยดเพิ่มจนกระทั่งได้กลิ่นชัดเจนแล้วทำการบันทึกลงไปในการบันทึกลงไปให้หนูขีดถูก หนึ่งช่องคือหนึ่งหยด นะครับสองช่องคือสองหยดจนกระทั่งเราได้กลิ่นชัดครูแอมได้กลิ่นอีกกี่หยดครับ สามหยดครูแอมก็จะทำการติ๊กหนึ่งติ๊กสองติ๊กสามแล้วครูแอมก็เขียนชื่อครูแอมด้านหน้า คราวนี้ถ้าระดาระดาก็จะเขียนชื่อระดาแล้วก็เพื่อนของระดาโดยวันนี้จะให้ไปสืบหาข้อมูลจากเพื่อนๆว่าเพื่อนๆแต่ละคนหยดน้ำหอมลงไปในกระดาษกี่หยดนะครับอ่า คราวนี้หนึ่งแถวเอาแถวแรกอ่าคุณแอมเอาเอากำหนดจุดให้น้องหน่อยหนึ่งแถวแถวที่สองตรงนี้นะครับแถวที่สามตรงนี้นะแถวที่สี่ตรงนี้ ให้คนแรกของแต่ละแถวมารับกระดาษกรองที่ครูแอมอ่าครูแอมแจกกระดาษกรองให้น้องหน่อย เดินไปหาครูแอมไม่ยกมืออย่างนั้นครับ <coughs> อ่าคราวนี้คนด้านหน้า standby คนอื่นไม่เกี่ยวคนอื่นไม่เกี่ยวลงไป ไม่เกี่ยวลงไปให้ถือใบงาน อ่ะ ไม่ให้แถวหนึ่งมาอยู่ตรงนี้ระดาแถวสองแถวสามแถวสี่สี่คนแรก เออเจเจมา หยด ใช้สลิงหยดน้ำลงไป อ่าหยดกี่หยดถึงจะได้กี่หยดทีละหยดนะหยดทีละหยดนะแล้วก็ดมหยดทีละหยดได้กลิ่นยัง ไม่เอาจมูกแตะที่กลิ่นโดยตรงใช้วิธีการเอานิ้วมือเอามือโบกโบก เออเอาเอานิ้วเอานิ้วมือโบกนะครับเราจะไม่สัมผัสกลิ่นโดยตรงเราจะใช้เออหันหันหน้าหาครูแอมเวลาเวลาดมให้เอาถือแล้วใช้มือโบกเออถ้าได้กลิ่นแล้ว หยุดการหยดถ้าไม่ได้กลิ่นค่อยหยดเพิ่ม เออ อ่ากี่หยดครับ สามหยดก็ไปติ๊กของตัวเองสามหยดกลับไป กี่หยดครับ อ่าสี่หยดก็กลับไปทำการเช็คเครื่องหมายถูกคนที่สองขึ้นมา ได้ครับอ่ะ ห้าหยดก็เขียนถูกลงไปห้าหยดอ่าคนที่สองมา คนที่สองลุกอ่ารับกระดาษดาดกรองที่ครูแอม อ่าคนต่อไป อ่าเสร็จแล้วหยดหยดแล้วดมหยดอ่าตรงนี้คนที่สามอยู่ตรงนี้ อ่าเตะแถวที่สี่ อันนี้กระดาษของใครครับ ฮะใครทำหาย ใครทำกระดาษบันทึกหาย เขียนชื่อเราด้านหน้าด้วย อ่าใครไม่มีกระดาษใครที่มีกระดาษบันทึกยกมือขวา ให้ยกกระดาษแล้วยกมือขวา ใช่แล้วหนึ่ง ได้กี่อันสองโอ้ถูกต้องสามสี่ห้าโอเคใครทำที่บันทึกหาย เตเตกระดาษบันทึกอยู่ไหน อยู่ไหนครับรับมาด้วยดิ ของใครไม่เอากระดาษมา อ่าโอเคไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ให้ฮะอ่ะผู้ทำการทดลองอยู่ standby ตามจุด เออ หยดได้กี่หยด สามหยดก็ลงไปเออ เอาไปติ๊กเลย ไปนั่งที่ยังไม่ได้เรียกครับเจเจนั่งลงเจเจนั่งลงอย่ากลิ้นอย่า กลืนกระดาษที่หยดน้ำหอมลงไปนะ ครับ อย่าอย่ากลืนอย่ากินอย่าอมเจเจห้ามอมนะ ให้ดมอย่างเดียวเออ เออ คนที่สาม หยด อ่ะแล้วก็ลองดมกลิ่นดิพัดพัดเอาได้กินยัง ยังก็หยดดิ เออ เออ เจเจเขียนชื่อดิครับ ไหนครับชื่อผมโอเค แล้วไปถามเพื่อนให้ครบสี่คน ไปถามเพื่อน ว่าเพื่อนหยดกี่หยด จมูกแสดงว่าไม่สบายนี่ อันนี้ไม่สบายนี่ห้าหยดก็ยังไม่ได้กินอ่ะคนต่อไปเพราะคนที่สาม อ่ามารับกระดาษกรองที่ครูแอม อ่ามารับกระดาษกรองที่ครูแอม อ่า ครับ เตเขียนชื่อเตด้านหน้าเตสามหยดเขียนเลยหนึ่งสองสาม อ่า ทุกคนทุกคนดึง น้ำขึ้นมา เอาเมื่อกี้กูถามนี่ไม่ไม่เอาอ่ะอ่าไป อ่ะ แถวนี้อ่าแล้วข้างหลังมาจากไหน อ่ะยังไม่ถึงตัวเองกลับไป ยังไม่ถึงตัวเองกลับไป แล้วนี่มาจากไหน ผมนั่งเลขที่เท่าไหร่ เลขที่สามอันนี้ก็สาม อ้าว ไม่ใช่แล้วไปนั่งที่ตัวเองก่อน อ่ากี่หยดครับ หยดกี่หยด อ่าไม่เกี่ยวครูเอาแค่คนที่สาม อ่าไม่ฟังเองเราไปนั่งก่อนไปนั่งที่ก่อนเดี๋ยวครูเรียก แล้วแถวที่สี่อยู่ไหน ไม่ก็ผมอะมาตรงนี้ดิครับ ผมก็ทำการทดลองดีครับเออมาเร็ว
ฮะ
ได้ครับ โชกุนได้กี่หยดครับ สามหยดเขียนลงไปเลยโชกุนสามหยดครับ อ่ะหนึ่งหยดก็ได้กลิ่นอ่ะโอเค อ่ะคนที่สี่ คนที่สี่ของแต่ละแถวมารับกระดาษ อ่ะมาเลยครับ ผมทำตั้งแต่คนแรกแล้วนั่งที่ ครับทำเลยครับลูกดูดน้ำขึ้นมาดูดน้ำขึ้นมาดูดน้ำขึ้นมาก่อนดูดดูดดูด อ่า มาลูกแถวตรงนี้ มาตรงนี้ลูก แถวสุดท้ายเนี่ยเออ กี่หยดหยดแรก
แล้วก็ดมก่อนหยดแรกก็ดมก่อนได้กินยัง ไม่ได้กิน
อ่าหยดที่สองลงไป ได้กินยัง ยังไม่ได้กินหยดหยดที่สาม ได้กินหรือยัง ยังไม่ได้กินอ่ะหยดที่สี่
ฮะ
หยดเดียวก็ได้กินอ่ะผมก็เขียนเลยหยดเดียวก็ได้กินลงไป อ่ะ กี่หยดแล้ว ห้าหยดห้าหยดได้กินยัง อ่าห้ากินห้าห้าหยดได้กินอ่ะเราเข้าไปบันทึก เราเราเป็นขี้มูกแน่นอนเลยเราไม่สบายแน่นอนเลยอ่ะ อ่าอ่ากระกระดาษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งคืนลูกอ่าทุกคน ทุกคนทำครบหมดแล้วใช่ไหมครับเอากระดาษที่ผมหยดเนี่ยมาวางตรงกระดาษทิชชู่นี่นะครับเอากระดาษที่หยดน้ำหอมเนี่ยลงมาตรงนี้เออ วางเลยครับ วางเลย วางเสร็จแล้วก็ไปนั่งที่เดี๋ยวผู้เก่งจะสรุปองค์ความรู้ให้ เออ นะครับอ่ะกลับไปนั่งที่ ไม่เป็นไรค่ะ เออไม่เป็นไรค่ะ เออไม่เป็นไรครับ อ่ะนั่งที่ครับ ถาม ถามหน่อยละดาไปงานอยู่ไหน ห้ามทำหายเออ เขียนเพื่อนลงไปครับ ครับเพื่อนระดาเขียนเพื่อนลงไปยังถามเพื่อนกี่คนแล้วไปถามเพื่อนสี่คนนะว่าเพื่อนหยดกี่หยดถึงได้กิน ตรงที่ว่างด้านหน้าครับยาวๆใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ ใช่ เพื่อเขียนชื่อเพื่อนตรงนี้ลูกหนูเขียนชื่อเพื่อนตรงนี้นะครับเขียนชื่อเพื่อนตรงนี้แล้วถามว่าเพื่อนหยดได้กี่หยดไปตอนนี้ให้ทุกคนปรึกษากับเพื่อนๆก่อนในกลุ่มนะครับว่าเพื่อนหยดกี่หยด ถามเพื่อนเพื่อนหยดกี่หยดสลับกันลูกสลับกันระดาถามเพื่อนแล้วเพื่อนก็ต้องสลับกับของระดาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันโอเคถามคนถัดไป ถามเพื่อนในแถวเรานี่แหละถามคนถัดไปคนที่สาม เออนะครับ เออคราวนี้ เมื่อเราปรึกษากับเพื่อนในกลุ่มเสร็จแล้วเราจะทราบว่าหยดประมาณสามหยดหรือสี่หยดจะได้กลิ่นที่ชัดเจนนะครับ อ่ะตอนนี้ให้เวลาสอบถามเพื่อนๆ ครับผม ให้ออกัสถาม นายเชนใช่ไหม เออถามเพื่อนว่าเพื่อนหยดไปกี่หยด ครับแล้วผมก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนว่า อ่าเราหยดกี่หยดออกัสหยดกี่หยดครับถึงถึงได้กิน หกหยดอ่ะเขียนถูกลงไปครบหกหยด ครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนตอนนี้ทุกคนแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนเลยนะครับ โชกุนครับโชกุนแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนยัง ถามเพื่อนหรือยังครับ อ่ะถามเลยครับมาถามเพื่อนดิลูก พัดเท่าไหร่ พัดหยดกี่หยดลูก อ่า แลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนเลย โชกุนมาถามเพื่อนนะครับน่ะข้างหน้าอีกสามคนน่ะมาถามเลย เออ น่ะ เชนเชนหยดกี่หยดครับ หนึ่งหยดได้กินเลยใช่ไหมอ่ะบอกโชกุนโชกุนเราหยดแค่หยดเดียวนะโชกุนหยดกี่หยดครับ สามหยดบอกเพื่อนเลยมาหาเพื่อนเร็ว เออ ถามเพื่อนเลย แอะเจเจ ครูเก่งให้ถามนะครับไม่ใช่ไปเตะเพื่อนนะ อืม
ได้ไหม อ่ะถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง โชกุนมามาเพ่มาหาเชนเพ่ เขียนชื่อเชน โยนโยน
มีใครถามข้อมูลของเพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วบ้าง มีใครได้ข้อมูลของเพื่อนครบทุกคนแล้วบ้างเร็ว อ่าธงชัยไม่ถามเพื่อนเหรอครับ แหม ระดาได้ครบหรือยังลูก ขาดกี่คนคะ เอออีกคนหนึ่งครบแล้วนี่ เพื่อนผู้หญิงมีสามคนเราก็เอาแค่สามคนนี่แหละค่ะ ใครเสร็จแล้วเอาใบงานมาส่งที่ครูเก่งก็ได้หรือครูแอมก็ได้ อ่าถ้าใครทำเรียบร้อยแล้วนะ อ่าใครทำเรียบร้อยแล้วหาครูแอมได้เลย เจเจดินสอมันตกอยู่ข้างนี้ลูกเก็บเลยครับ ดูเนี่ยครับ เจเจสามหยดลูก เอ้า อ่าได้เท่าผมก็ไม่เป็นไรครับ เจเจได้สี่ลูก อ่า ไม่เป็นไร ใครเสร็จแล้วเอาใบบันทึกการทดลองส่งที่ครูแอมแล้วนั่งหันหน้ามาทางครูเก่งครูเก่งจะสรุปวันนี้ว่าเรียนรู้อะไรไป
เพื่อนไม่เห็นมีเลย ตามหาเพื่อน
เขียนชื่อตัวเองก่อนนะครับอย่าลืมนะลูกนะ
นายเขียนชื่อเพื่อนด้วย ไปถามใครมาบ้าง
อ่าเจเจเรียบร้อยแล้วส่งครูแอม เออเรียบร้อยเลย แล้วทำไมไม่ถามข้อมูลเพื่อนเตไปถามเพื่อนดิลูกกิตเมธคือใครอ่ะ ฮะเออถามกิตเมธกิตเมธหยดได้กี่หยดครับ
เร็วๆ เสร็จยัง
สามเอาเขียนลูกลงไปสามหยด ตรงที่ครูแอม
อ่าเร็วๆลูกเร็วๆอ่ะ เร่งมือหน่อย เร่งมือหน่อย อีหยดเออเห็นไหมระดาใกล้เกือบครบละ อ่าทุกคนข้อมูลที่ได้เอาส่งที่ครูแอมเลย
ส่งที่ครูแอมเลยลูก
อ่ะเสร็จแล้วมานั่งเป็นแถวดีๆเหมือนเมื่อกี้ อ่ะไว้ใบนี้ลงนี้ครับ หอมไหม รู้ไหมว่ากลิ่นอะไร กลิ่นน้ำหอมน้ำหอมกลิ่นอะไร อ่าใครแยก เจเจนั่งดีๆครับ
เดี๋ยวครูเก่งจะไล่ออกนอกห้องนะถ้านั่งไม่ดีนะ
มา
อ่ะทุกคนเอาไปงานส่งได้เลยแล้วมานั่งสรุปงานกันก่อน
เร็วๆ มาส่งเลย
หมดแล้ว
มาเร็ว
อืม หมดแล้วครับ หมดแล้วนั่งลง
ๆ เร็วๆ เร็ว
หมดแล้ว อาทิตย์หน้าก็ไม่ต้องมาหาครูเก่งแต่ให้ไปหาครูปุ้ม ทำการทดลองสืบค้นอิสระเอง นั่งดีๆ
เราขอเขียนหน่อย
เอาอะไรครับ ไม่เอาเอาไม่ได้ เออเดี๋ยวครูเก่งจะสอนเดี๋ยวจะสอนเอาไปงานส่งครูแอมแล้วนั่งเป็นแถว
ไม่ทำแล้ว
ทั้งหมดจัดแถว จัดแถวนั่งดีๆ มาจัดแถว แล้วทำไมแถวนี้เยอะกว่าเพื่อน ทำไมแถวนี้เยอะกว่าเพื่อน ธีรพัฒน์นั่งดีๆมานั่งดีๆ ขยับขึ้นมา นั่งดีๆ กิตเมธกิตเมธนั่งดีๆครับอ่ะ ปิดหู ปิดตา ปิดปาก นั่งลง นั่งลง นั่งลงเคนนั่งขยับเป็นแถวดีๆอ่ะปิดหู ปิดตา เนี่ยผู้เก่งต่างถึงไหนแล้วปิดตา ปิดปาก ปิดปากค้างนี้ปิดปากค้างไว้นะ ปิดปากค้างไว้ ใครไม่ปิดปาก ต่อไปจะไม่ได้เรียนกับครูเก่งแล้วนะ เออถ้าใครปิดปากตามๆจะได้เรียนกับครูเก่งตลอดเลย ครูเก่งถามว่า วันนี้ เราทดลอง การศึกษาเรื่องอะไร การรับกลิ่นใช่ไหมครับ รู้ไหมว่ากลิ่นที่ครูเก่งให้เนี่ยมันเป็นกลิ่นที่เกิดเองตามธรรมชาติหรือกลิ่นที่เกิดจากการสังเคราะห์ เออรู้ได้ไงว่าสังเคราะห์ เออเขาสกัดออกมาทำเป็นน้ำหอมใช่ไหม แล้วน้ำหอมที่เราดมเนี่ยหนูรู้ไหมว่ามันคือน้ำหอมกลิ่นอะไร หืม
ไม่ไม่ไม่
ดอกไม้ถูกต้องเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง
ที่หอมที่สุด
เกือบจะที่สุดมันมีอีกหลายชนิด
สีฟ้า
เกือบถูกตรงกันข้ามสีฟ้า สีแดงดอกอะไรบ้างที่เป็นสีแดงได้มั่ง โอเคมีคนตอบถูกดอกกุหลาบอันนี้เป็นน้ำหอมที่สกัดจากดอกกุหลาบนะครับแต่ว่าครูเก่งก็ไม่ได้เอามา ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครูเก่งดูดมาแค่หนึ่งซีซีแล้วก็เอาผสมกับน้ำเพราะไม่เช่นนั้นกลิ่นมันจะฉุนมาก พอกลิ่นมันฉุนมากปุ๊บแทนที่มันจะเป็นกลิ่นหอมจะเป็นการเป็นกลิ่นเหม็นใช่ไหมครับเออแล้วเวลาเราดมสังเกตไหมวันนี้เราได้ทักษะการดมดมยังไงครับ เอากระดาษขึ้นมานะครับ
แล้วก็ใช้มือปัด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 การดมกลิ่นห้ามสัมผัสกลิ่นโดยตรงนะเวลาจะกินข้าวหรือจะกินอาหารที่มันมีกลิ่นฉุนๆเนี่ยถ้าเราเอาจมูกไปสูดปุ๊บ กลิ่นมันเข้าจมูกโดยตรงมันจะทำให้เราสำลักดังนั้นใช้วิธีการพัดนะครับอันนี้เป็นหลักการง่ายๆทักษะง่ายๆครับ
ผมกินข้าวทีไรผมดมทุกที
เออดมแล้วเป็นยังไง หอมต่อไปถ้าเวลาจะได้รับกลิ่นให้ใช้มือพัดโบกรับกลิ่นเอานะครับรับทราบ โอเควันนี้นะครับก็ได้เวลาสมควรละเดี๋ยวครูเก่งจะปล่อยให้ทุกคนกลับไปที่ห้องเรียนตัวเองแล้วไปดื่มนมพอดื่มนมเสร็จดื่มแล้วใช่ไหมอ่าโอเคงั้นก็กลับไปช่วยครูปุ้มทำความสะอาดห้องนะครับแล้วสัปดาห์หน้าคนไหนที่ครูปุ้มให้มาหาครูเก่งเพื่อสืบค้นอิสระก็มาหาครูเก่งถ้าคนไหนที่ครูปุ้มสืบค้นอิสระกับครูปุ้มก็ให้สืบค้นอิสระกับครูปุ้มนะครับเออแล้วสัปดาห์นี้อันนี้เป็นแลบสุดท้ายละนะครับเดี๋ยวปีหน้าเราขึ้นป สอง เราก็จะมีการทดลองของป สอง นะครับเออเราก็จะมีการพัฒนาการไปอีกระดับหนึ่งนะครับส่วนของป หนึ่ง จะมีทั้งหมดแปดกิจกรรมของบ้านวิทย์น้อยนะครับแล้วก็ทุกคนรู้ไหมครูเก่งมีผู้ช่วยครูเก่งเนี่ยทุกคนต้อง ขอบคุณครูแอมก่อนครูแอมช่วยมาแปดกิจกรรมแล้วทุกคนขอบคุณครูแอมก่อน อ่าคราวนี้หัวหน้าบอกทันแล้วก็ครูเก่งจะให้กลับห้อง
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ
อ่าทุกคนกลับหลังหัน อ่าแถวแรกลุกแถวแรกอังเดอังเดครับแถวแรกแถวแรกอ่าผู้หญิงผู้หญิงอ่าผู้หญิงออกไปก่อน อ่า ไปเลยแถวที่สองตาม ตามแถวสามตาม อังเด อ่าแถวสามตาม แถวสี่ตาม ขอบคุณค่ะ ครับ